I was walking down the street the other day, trying to distract myself, but then.
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูอีกแล้วในคลิปนี้นะคะ ขอโทษที่หายไปนานอีกแล้ว นะคะ ซึ่งหายไปนานมีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอนนั่นก็คือปากซีด <laughs> ไม่ใช่นะคะ คลิปนี้จะมาทาลิปสติกนะคะ มารีวิวลิปสติกให้ดู และก็สิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือสีผมนั่นเองนะคะ นี่อยากจะนำเสนอมากเลยเพราะว่านัตตี้ทำเองลงสีเองนะคะ ซึ่งมันก็เกิดมาจากการที่เลือกไม่ได้ว่าจะเอาสีอะไรดีระหว่างสีชมพู แล้วก็สี turquoise นะคะ ก็ลงเป็น2สีเลยแล้วกันนะคะนัตตี้ก็เลยลงสีที่แบบว่า turquoise เขียวๆนะคะ แต่ในกล้องมันเห็นไม่ค่อยชัดใช่ปะ มันจะชัดมากถ้ามันโดนแดดนะคะ แล้วก็ลงด้านนอกสีชมพู ซึ่ง มันออกมาดีอะ มันออกมาดีอะค่ะทุกคน แต่ก็น่าเสียดายที่ตี้ไม่ทำคลิป how to ไว้นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้า ถ้าสีมันหลุดหมดแล้วนะคะ จะมาทำให้ดูแน่นอนนะคะ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ แล้วก็นัตตี้ไม่อยากทนปากซีดต่อไปนะคะ สิ่งที่เราจะมาทาให้ดูนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะไม่มาทำคลิปแล้วแหละ เพราะว่านัตตี้มีเขียนบล็อกสวอตไว้นะคะ แต่ว่ามีน้องๆบอกว่าอยากให้นัตตี้มาทำคลิปด้วยนะคะ นี่นะคะคือลิปสติกที่จะเอามาพูดถึงกันในคลิปนี้นะคะ เป็นจาก CANMAKE น่ารักมาก เป็นแบบลายดอกไม้มุ้งมิ้งนะคะ ฝาสีทอง ตัวนี้ โอ้โห เสียงรถแบบเยอะมาก ต้องสนใจนะคะ สนใจแต่เสียงนัตตี้ก็พอนะคะ อันนี้จะเป็น <laughs> ของ CANMAKE นะคะ คือแบบเป็นลิปทินที่มาในรูปแบบแท่งนั่นเองนะ นัตตี้นึกว่าบ้านนัตตี้อยู่ที่สนามแข่งรถนะคะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นแท่งแบบนี้นะคะ สีมันน่ารัก สีแท่งมันน่ารักมาก มันแบบว่าเป็นใสๆนะคะ เป็นลิปทินที่เหมือนแบบลิปบาล์มอ่ะ โอ้ น่ารักมากเลย ลองทาให้ดูตรงนี้นะคะ เห็นเปล่า เวลาที่เราทาแล้วเนี่ย สีเขาจะให้สีที่แบบใสๆ เจลลี่เจลลี่อะค่ะ น่ารักมาก อ่ะ ซูมเข้ามานะคะ เดี๋ยวทาให้ดู อันนี้เป็นสีแรกนะคะ สี T01 ค่ะ สำหรับนัตตี้ชอบทาแบบซ้ำๆลงไปหลายรอบนะคะ สีจะได้ชัดแล้วก็มันจะฉ่ำๆวาวๆอะ สีแรกนะคะ สี T01 ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ เวลาเลิกใช้แล้วก็หมุนๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นแท่งหมุนๆได้ แล้วก็ปิดฝานะจ๊ะ หรือใครไม่ชอบวาวมากก็ใช้ทิชชู่แบบซับทีหนึ่งก็ได้นะคะ ความวาวมันจะหายไป แล้วก็มันจะแบบว่ากลายเป็นแมตต์ๆขึ้นมาในทันใดนะคะ ต่อไปสี T02 นะคะ จะเป็นสีชมพูแบบใสๆเลยนะ สีสุดท้ายนี้นะคะ จะเป็นสีแดงที่เข้มขึ้นมานะจ๊ะ เป็นสี T03 ค่ะ อาจจะทาเลอะๆหน่อยไม่ต้องสนใจ นี่ไม่ได้มองกระจกมองกล้องอย่างเดียว ผ่านไปแล้วนะคะกับการสวอชสีนะคะทั้ง 3 สีจาก CANMAKE นะคะเป็นลิปทินที่มาในรูปแบบแท่งนะคะก็สำหรับคนที่เบื่อลิปแบบลิป matte อะไรประมาณนี้นะคะทาแล้วแบบกลบริมฝีปากมิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะใครที่ชอบทาลิปที่มันแบบว่ายังเห็นเนื้อของริมฝีปากอยู่นะคะประมาณว่าใสๆแบบนี้นะคะแต่ว่ายังคงความชุ่มชื้นนะคะตัวนี้แบบดีมากนะคะนัตตี้ได้ลองแล้วก็ชอบนะคะเมื่อวานนัตตี้ก็ลงสวอชสีไม่ใช่สวอชสีลง1สีนะคะที่แฟนเพจแล้วก็ IG นะคะต่างคนก็ชอบกันเหมือนกันนะคะส่วนตัวนี้เนี่ยนัตตี้ไม่ได้ซื้อเองนะคะอันนี้แบรนด์คือส่งมาให้นัตตี้เล่นนะคะเป็นตัวใหม่นะคะราคาอยู่ที่290 บาทถามว่าหาซื้อได้ที่ไหนก็จะมีช่องทางออนไลน์ของเขานะคะ แล้วก็มีวัตสันบางสาขานะคะแล้วก็พวกร้านขายที่ขายแบบ แบรนด์ที่มาจากญี่ปุ่นนะคะก็ลองไปหาซื้อกันได้เลยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะลิปทินต์ที่เป็นแบบนี้นะคะมันสีที่จะได้ออกมานี่มันขึ้นอยู่กับสีของริมฝีปากของแต่ละคนด้วยนะคะบางคนทาออกมาแล้วจะอาจจะสีสวยกว่าที่ตี้ทาก็ได้นะคะก็ต้องลองดูแล้วกันนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คือเสียดายมากที่แบบว่าลงสีผมเองแล้วไม่ได้ถ่าย how to ไว้เนาะ แล้วไม่คิดว่ามันจะออกมาสวยขนาดนี้แก Oh my god.